สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องสวยหรูนำมาทำอะไรแบบนั้นนะ แต่มันส่งผลกับตัวเลขการเงินจริง ๆ ส่งผลกับความอยู่รอดของธุรกิจเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากกรณีศึกษาองค์กรระดับโลกเลยนะ ทั้งที่รุ่งและก็ที่ร่วง แล้วก็มีโมเดลที่น่าสนใจด้วย เป้าหมายก็คืออยากจะสำรวจให้เห็นภาพชัดๆ ว่ามันเชื่อมกันยังไงแล้วเราจะสร้างวัฒนธรรมดีๆ กันได้ยังไง
ถูกต้องเลยค่ะ คือตัวเลขมันบอกชัดนะคะ จากหลายแหล่งเลยว่า วัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะ ที่จะสร้างความได้เปรียบ แล้วก็ผลตอบแทนทางการเงินนี้เหนือกว่าชัดเจน แต่กลับกันเลย วัฒนธรรมแย่ๆ หรือที่เป็นพิษเนี่ยก็เป็นตัวเร่งสู่หายนะได้เหมือนกันนะคะ ความเสียหายนี้ประเมินเป็นตัวเลขได้จริง ๆ ค่ะ
โห งั้นลองดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าไหมครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ อย่าง Microsoft เนี่ย ตอนเปลี่ยนวัฒนธรรมยุค Satya Nadella ที่เขาเน้น growth mindset ความร่วมมือ ความไว้ใจกันมาก
ค่ะ อันนั้นเปลี่ยนเยอะมาก
ๆ ครับ มันไม่ใช่แค่พนักงานรู้สึกดีนะ แต่หุ้นขึ้นไป 1,000%ใน 10 ปี คือมันปลดล็อกมูลค่าธุรกิจจริง ๆ หรืออย่าง Costco ก็ได้ที่วัฒนธรรมเขาเน้นพนักงานมาก ๆ สร้าง trust สูง
อือฮึ Costco นี่เด่นเรื่องนี้
ๆ ใช่ครับ ผลคือ turnover ต่ำมาก แค่ 7%เอง เทียบกับอุตสาหกรรมที่แบบ 60-70%
ต่างกันเยอะมาก
ครับ ต้นทุนตรงนี้หายไปเยอะ ทำให้เขาโตได้เรื่อย
แต่ในทางกลับกันนะคะ บทเรียนแพงๆ ก็มีให้เห็นเหมือนกัน อย่าง Wells Fargo ไงคะ ที่วัฒนธรรมกดดันยอดขายแบบไม่สนวิธีขาดจริยธรรมไปเลย
ๆ อื้อหือเคสนั้นดังมาก
ค่ะ สุดท้ายก็เรื่องอื้อฉาวเปิดบัญชีลูกค้ามั่วไปหมด ความเสียหายทางการเงินนี่รวมค่าปรับค่าอะไรต่างๆ แล้ว สูงกว่า 8,000 ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะคะ
โอ้โห 8,000 ล้าน
ค่ะ มันสะท้อนชัดเลยว่าวัฒนธรรมที่ผิดพลาดเนี่ยมันเสี่ยงแล้วก็เสียเงินจริง ๆ
โอ้ตัวอย่างนี้สุดขั้วทั้งสองด้านเลยนะครับทำให้เห็นเลยว่าวัฒนธรรมไม่ใช่แค่เรื่อง feeling ดีๆ แต่มันคือกลไกที่ส่งผลต่อความเสี่ยงกำไรขาดทุนตรงๆเลย แล้วปัจจัยอะไรครับที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้มันส่งผลได้ขนาดนี้
มีปัจจัยสำคัญที่เราเห็นซ้ำๆในงานวิจัยนะคะ อย่างแรกเลยคือภาวะผู้นำหรือ leadership แล้วก็ความไว้วางใจหรือ trust คือผู้นำที่สร้าง trust ได้จริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ประกาศค่านิยมสวยๆ ติดข้างฝา แต่ต้องทำให้เห็นในการทำงานในการตัดสินใจจริงๆ
ครับครับ
องค์กรแบบนี้ผลประกอบการจะดีกว่าชัดเจนเลย มีข้อมูลบอกว่ากำไรสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง 21%และผลตอบแทนผู้ถือหุ้นก็สูงกว่าตลาด 2-3 เท่าเลยค่ะ
อือหือตัวเลขน่าสนใจมากครับ เรื่อง trust นี่สำคัญจริง ๆ นะครับ เพราะมัน น่าจะเชื่อมกับปัจจัยต่อไปด้วย คือความร่วมมือหรือ collaboration ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันไปด้วยกัน
เห็นว่าองค์กรที่คนร่วมมือกันดีๆ เนี่ยจะทำงานมีประสิทธิภาพกว่า สร้างนวัตกรรมได้ดีกว่า
อันนี้ส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันโดยตรงเลย แล้วก็อีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลยนะคะ ก็คือการจัดการความต่างระหว่างวัย หรือ generational dynamic
อ๋อ
เรื่องคนหลายเจนในออฟฟิศ ใช่ค่ะ การผสมผสานประสบการณ์คนรุ่นเก่า กับมุมมอง ทักษะใหม่ ๆ ของคนรุ่นใหม่เนี่ยจำเป็นมาก มีข้อมูลจาก Gartner บอกว่า ทีมที่หลากหลายและเปิดรับความต่างหรือ inclusive เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นถึง 30%เลยนะคะ
30%เยอะนะครับ
ค่ะ แล้วการเสียคนเก่งๆ ที่มีประสบการณ์ไป เพราะเราจัดการเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ย ถือเป็นต้นทุนแฝงที่สูงมากเลยค่ะ
ทั้ง trust collaboration และก็การบริหารคนต่างวัย ดูเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ และทีนี้ถ้าองค์กรอยากจะสร้างวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งแบบนี้ขึ้นมาจริง ๆ โดยเฉพาะในบริบทไทยเราเนี่ย มันพอจะมีแนวทางหรือโมเดลอะไรที่จับต้องได้ไหมครับ ที่จะช่วยรับมือกับโลกยุคนี้ที่แบบทั้งผันผวน ซับซ้อนไม่แน่นอนที่เรียกว่า VUCA-BANI อะไรนั่น
มีโมเดลหนึ่งค่ะที่น่าสนใจแล้วก็พัฒนามาเพื่อตอบโจทย์นี้เลย คือโมเดล Core Culture ค่ะ อันนี้มาจาก The Skill Up Academy โดยคุณนพรุตนะคะ เขาออกแบบมาเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งแล้วก็วัดผลได้จริง
Core Culture
ค่ะ มี 4 หลักการคือ CORE นะคะ C คือ Connect ค่ะ คือการเชื่อมโยงเป้าหมายองค์กร วิสัยทัศน์ ค่านิยม ให้เข้ากับสิ่งที่พนักงานแคร์ทำให้ทุกคนรู้สึกอิน เห็นภาพเดียวกัน
อืมทำให้รู้สึกเป็นพวกเดียวกัน
ใช่ค่ะ ต่อมา O คือ own คือส่งเสริมให้ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของวัฒนธรรม ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป แต่มีส่วนร่วมสร้างรักษามันไว้ โดยที่ผู้นำต้องเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆ
ครับ ผู้นำต้องนำเอง
ค่ะ แล้วก็ R คือ reinvent อันนี้คือการสร้างวัฒนธรรมที่ยืดหยุ่น ปรับตัวเรียนรู้ตลอดเวลา เพื่อให้ทันโลกที่เปลี่ยนไปทำเรื่อง hybrid work AI หรือการทำงานกับคนหลาย ๆ รุ่น
อืม ต้องไม่หยุดนิ่ง
ใช่ค่ะ และสุดท้าย E คือ elevate คือการยกระดับวัฒนธรรมให้มันส่งผลต่อธุรกิจจริง ๆ วัดผลได้ที่เรียกว่า culture ROI นะคะ เช่น ไปเชื่อมกับการลด turnover การเพิ่มนวัตกรรม หรือความพอใจของลูกค้า
โหฟังดูเป็นกรอบความคิดที่ชัดเจนแล้วก็น่าจะออกไปปรับใช้ได้จริงนะครับ แล้วสำหรับองค์กรที่ฟังอยู่ตอนนี้ ถ้าเกิดสนใจอยากนำหลักการคอไปใช้เนี่ย จะเริ่มยังไงได้บ้างครับ มีแนวทางแนะนำไหม
การนำไปใช้ก็ทำได้หลายระดับเลยค่ะ ตั้งแต่จัดเวิร์กช็อปให้คนเข้าใจ ให้รู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน หรือสร้างเครือข่ายตัวแทนวัฒนธรรม ที่เรียกว่า culture ambassadors ในองค์กรก็ได้ค่ะ
อ๋อ มีคนช่วยขับเคลื่อน
ค่ะ แล้วก็ออกแบบติดตามตัวชี้วัดวัฒนธรรมหรือ culture KPI ที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายธุรกิจจริง ๆ หรือแม้กระทั่งการโค้ชผู้บริหารให้เป็น role model ที่ดีได้จริง ๆ ค่ะ
ซึ่งถ้าองค์กรไหนในไทยที่กำลังมองหาแนวทางปรับปรุงวัฒนธรรมองค์กรให้แข็งแรงขึ้น ตอบโจทย์ยุคนี้ โมเดล Core Culture นี้ก็น่าสนใจมาก ๆ นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือทาง The Skill Up Academy โดยคุณนภรุตก็มีบริการให้คำปรึกษา หรือจัดบรรยายเรื่องนี้โดยตรงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สามารถติดต่อได้เลย ประเด็นสำคัญที่อยากย้ำนะคะ คือวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแฟชั่น แต่มันเป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์เลยนะ ที่ต้องบริหารจัดการจริง ๆ เพราะมันกระทบตัวเลขการเงิน ความยั่งยืนขององค์กรโดยตรงเลยนะ การลงทุนกับวัฒนธรรม ก็คือการลงทุนเพื่อความสำเร็จระยะยาวนั่นเองค่ะ
ขอบคุณมากครับ ชัดเจนมาก ๆ เลย ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองกลับไปคิดกันดู ว่าในสัปดาห์นี้มีสิ่งเล็ก ๆ อะไรบ้าง ที่เราในฐานะผู้นำหรือพนักงานคนหนึ่ง สามารถเริ่มทำได้เลย เพื่อจะช่วยเสริมสร้างมิติใดมิติหนึ่งของ CORE ไม่ว่าจะเป็น Connect Own Reinvent หรือ Elevate ในทีมหรือในองค์กรของเราเอง ลองหาคำตอบแล้วก็ลงมือทำกันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ